นี่นะครับพามาดูนะฮะ งานเร่งนะครับผมสร้างทำ OG นะทั้งหัวทั้งกระบะเลยนะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูนะครับเป็นยังไง เตรียมประกอบนะครับผม สีม่วงมุกชมพูนะฮะ สวยงามครับผม นี่ก็มืดแล้วนะฮะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่โอ้ สวยนะครับ F18 นะครับคันนี้ สวยงามนะฮะ พามาดู คันซีเรียมเลยนะคันนี้ทุกคน เฮ้ยตกกระจาย เฮ้ยทำอะไรครับเนี่ย
มันก็ปรับใหม่ดิโอ้โหเนี่ย มันก็ปรับให้เบาดิ
น็อตรูด
เนี่ย
เตรียมใส่กระจกนะครับ
โอ้โหแรงนี้แรงไม่ไหวแล้วมึงจับน็อตไม่ดีแล้ว
ใช่ไหมเราไปเอาเราไปไหนวะ
กันชนเด็กก้านะครับ
ไอ้ขึ้นฝั่งนู้นเลยนะ
นี่ผสมต่อไปเนี่ยช่างก๊อฟ เสร็จแล้ว อ๋อ F18 นะครับ เป็นสีม่วงมุกชมพูนะครับอันนี้ สวยงามครับผม เดี๋ยวมาดูช่างพ่นกันนะครับผม
ไม่เชื่อ
โดนแล้วก็ซ้ำใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนผมให้ไปโดนดูรถนะ
แต่ถึงไม่เคลือบเลยนะ
เคลือบดิ
ไม่เคลือบ
ไม่เคลือบไม่เงา
ก็เพราะว่าเปลี่ยนล้อเวลาใส่ล้อตัวตะพักมันโดน
ไอตัวกลางนี่มีไหมพี่
แล้วมันเก็บไม่ได้
น่ะพี่ไม่ได้แต้ม
เก็บไม่ได้
อ๋อพ่นใหม่
เอาม่วงโรยๆที่ไหนนะ
บอกให้เราด้วยดิ
เฮ้ยไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ย
เฮ้ยเงา
เตรียมใส่กระจกนะครับ ไอ้อันนั้นผมเผลอใส่มานะต้องเอาออก กลมๆ
เออพี่ก็
มันแน่นจัดเอาออกไม่ไหว ต้องผ่าเลยมั้ง เฮ้ย ตัด
โอ้ย
แน่นอน
เขาผ่า ไปอ่ะ ไอ้ที่หายไวเลยนะ
มันโดบทีกี่ขวดวะเนี่ย
ฮะ ขับ10 ล้อเติม20โห ไอ้สว่านที่จะใช้นะ กระไดใส่ยากเดี๋ยวใส่ทีหลัง
ใส่ยากต้องตัดมา ตัด
ยัง
ยัง ตัดอีกพักนึงเลยมั้ง
ใส่จุดอื่นให้เหลือแต่กระไดอย่างเดียวอะ
นี่ฮะ
ใส่กระไดเสร็จรับตังค์กลับบ้านเลย
จบจัง โอ้
ตัวไหน ปล่อยไหม ว่า
จกแต่งนะครับ
ตัวเดียวใช่ไหม ตัวขาหรือตัวกระจก ปล่อยมา
ว่ามันยาวจังวะ พอหมุนก็พักนึงนะ ครับวิธีใส่กระจกแต่งนะครับ
ตอนนู้นมัน น็อตสว่านไอ้ดอกสว่านมาเลยถุงน็อตเล็กอะ อยู่ในนู้นเนี่ย
นี่ครับผมโหสวยงามนะฮะ ใส่เรียบร้อย
ถุงน็อตอะที่ ดอกสว่าน
ภายในสวยนะครับวันนี้ ม่วงมุกชมพูนะครับ สีแพงนะฮะอันนี้ ยาวๆนะฮะวันนี้ เร่งทั้งกระบะแล้วก็ประกอบหัวนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด ไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผมก็พามาดูนะฮะ ช่างทำ OT นะครับผม งานเร่งของลูกค้านะฮะก็จัดให้นะครับผมโอเคไปแล้วครับผม